สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมรถโฟล์คสายชิล DIY นะฮะ วันนี้ วันหยุดนะฮะวันนี้เราไม่ได้มาเกี่ยวกับคลิปรถเลยนะครับวันนี้เอาเป็นว่ามาเที่ยวพักผ่อนดีกว่ากับวันหยุดยาวของผมในวันสงกรานต์นะวันนี้ก็ถือโอกาสมานะครับถ้ำพญานครนะครับอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดนะฮะวันนี้ตอนนี้เดินทางมาถึงจุดที่จะลงเรือละนะครับนะหลังจากที่ซื้อตั๋วเรือเสร็จเรียบร้อยอ้ออย่าลืมอย่าลืมซื้อตั๋วเข้าอุทยานด้วยนะครับ คนละสี่สิบบาทนะฮะอุทยานเขาสามร้อยยอดทางที่จะไปถ้ำพญานครไปได้สองเส้นทางนะครับคือทางเรือกับทาง ออฟโรด <laughs> ออฟโรดในที่นี้หมายถึงเดินนะฮะเดินนะฮะเดินไปก็จะข้ามเขา หนึ่งลูกนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปต่อทางขึ้นเขาถ้ำพญานะครับอันนั้นสำหรับคนสายบุกนะฮะแต่ผมคงจะ นั่งเรือดีฝ่าครับเพราะว่า นั่งเรือแค่ประมาณห้านาทีก็ถึงแล้วครับแต่ว่า วิ่งอ้อมเขาไปนะทางทะเลนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ถ้ำพญานครเลยครับยังไงก่อนรับชมอย่าลืมอย่าลืมกดติดตามรับชมนะครับช่องรถโฟล์คสายชิว DIY อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เช่นเดิมนะครับ พบกันตอนนี้หลังจากที่ซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็เนี่ยครับเดินมาขึ้นเรือก็ประมาณนี้นะฮะเรือก็จะจอดรอเทียบชายฝั่งนะครับ เห็นเจ้าที่บอกว่าต้องนั่งเรืออ้อมเขาลูกด้านหลังไปเนี่ยเพื่อนๆจะเดินไปก็ได้นะแต่ผมมองแล้วเดินไปสงสัยจะไม่มีแรงไปเดินขึ้นเขาถ้ำพญาก็เลยตัดสินใจนั่งเรือดีกว่าครับเพราะว่าค่าเรือก็ไม่ได้แพงมากนะฮะค่าเรือตกอยู่ที่ ไปกลับสี่ร้อยบาทนั่งได้หกท่านนะครับนะก็นะครับเรือของเราก็จะประมาณนี้นะครับยังไงก็ขออนุญาตขึ้นเรือก่อนครับ จริงๆเราไม่ต้องนั่งเรือก็ได้นะนะเพื่อนๆเห็นเขาลูกนี้ไหมสามารถเดินมาได้นะครับแต่ว่าก็คงจะเหนื่อยแล้วครับนอนเอาแรงก่อนเจ้าที่บอกว่า ก็จะต้องใช้แรงเยอะมาถึงแล้วฮะ อุทยานเขาสามร้อยยอดเดี๋ยวเราก็ไปถ้ำพญานครกันต่อนะครับก่อนมาเมื่อกี้นั่งเรือมาชิวๆนึกว่าไกล สี่นาทีถึง <laughs> เดี๋ยวไปชมกันต่อด้านในเดินชิวๆมาพักหนึ่งก็ถึงทางสมบุกสมบัน นี่เลยปากทางขึ้นครับผม ถ้ำพญาสี่ร้อยสามสิบนะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันว่าสี่ร้อยสามสิบจะเป็นอย่างไร นะฮะแต่ก่อนที่จะไปรับชม ฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามช่องรถโฟล์คสายชิล DIY ด้วยนะครับวันนี้อาจจะมาแนวแปลกหน่อยนะครับไม่เกี่ยวกับการซ่อมบำรุงรถเลยพอดีเป็นวันหยุดก็ขอโอกาสมาท่องเที่ยวหน่อยก็ถือโอกาสมาสักการะบูชา นะครับนะกราบขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านในถ้ำพญานะฮะ ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากเขาบอกว่าถ้าตั้งใจขอสมหวังครับ นะไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันไปบอกเลยว่าเหนื่อยมากครับโอ้ย เหนื่อยมาก นะครับทางค่อนข้างจะชันทางจะเป็นอย่างนี้ แต่เป็นขั้นบันไดหิน นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ไป ลุยกันต่อครับอันนี้เราก็ มาถึงจุดชมวิวแล้วนะครับ จุดชมวิวนี่เจ้าหน้าที่บอกก็คือครึ่งทาง จุดนี้สามารถมองเห็น ทะเล นะครับ ทางขวามือ ที่เห็นเกาะสองลูกติดกันเขาเรียกเกาะ มะกรูด ลักษณะถ้ามองจากด้านบนจะเหมือนใบมะกรูดนะฮะ นะฮะตอนนี้เราถึงครึ่งทางละจุดชมวิว แวะพักเหนื่อยก่อน นะฮะ เดี๋ยวเราก็ แวะถ่ายรูป ด้านหลังสวยมาก อ่าพักเหนื่อยถ่ายรูปแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็ลุยกันต่อครับ อ๋อ ใกล้ถึงแล้วครับเพื่อนๆถามเจ้าหน้าที่เมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกว่าป้ายถ้ำพญาด้านหน้าก็จะเข้าสู่ห้องโถง อีกนิดเดียว นะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ นะฮะอันนี้ก็จะเป็น ด้าน ทางลงเข้าสู่โถงใหญ่นะครับ นะฮะ ตอนนี้เรามาถึงปากทางแล้ว เราลองไปดูว่า ทางลงเป็นยังไง นะครับ นี่เลย เราจะลงไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะใกล้เข้าสู่ปากทางถ้ำด้านในนะครับจะเป็นทางลงตลอดแล้วไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อครับ ถึงแล้วครับปากทางเข้าถ้ำ ด้านล่างก็ นั่นแหละครับคนตัวเท่ามดนั่นแหละครับที่เราต้องเดินลงไป <laughs> นะครับบอกเลยว่าพอมาถึงจุดนี้นะก็ บรรยากาศเริ่มเย็น ผนังถ้ำด้านบนเนี่ยจะเป็นหินงอกหินย้อยเยอะมาก นะครับ เราไปชมกันว่าด้านล่างเป็นอย่างไรนะครับไป ตรงนี้จะเรียกน้ำตกแห้งนะครับนะฮะ นี่เลย มองแล้วเหมือนน้ำตกไหมครับ นะครับเป็นผนังหินงอกหินย้อยลักษณะคล้ายน้ำตก ออกมาเป็นชั้นๆนะฮะ นะครับนี่ฮะ ผนังถ้ำโดยรวม สวยมากครับ โอ้มีเด็กขึ้นมาด้วย นะครับมาถึงตรงนี้ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ รับชมกันไปแบบชิลๆนะฮะ <laughs> เหงื่อท่วมตัวเลยเหมือนกัน อืมเด็กๆก็มากันเยอะนะครับ เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับผม <laughs> อ่าสู้ๆสู้ๆตอนนี้ก็จะเป็น ทางเดินลง จะเข้าสู่จุด กลางถ้ำ นะครับจากนี้เราจะเป็นทางเรียบต้องเดินไปอีก นะฮะ นี่ ธรรมชาติสร้างสรรค์ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ เพื่อนครับตอนนี้ก็เดินมาถึงโถงด้านล่างแล้ว เราต้องไปต่ออีกนะตรงนี้จะเป็นลักษณะโถงใหญ่ นะครับเป็นโถงใหญ่กลางถ้ำเลย นะครับจะมีช่องแสงโผล่มาจากด้านบน นะฮะ รอบๆด้านนี้ก็จะเป็นผนังหินหมดเลย นะครับ เราเดินลงมาจากข้างบนนู้นนะฮะ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าตรงนี้ชื่ออะไร ตรงนี้ชื่อ สะพานธรรมชาติ อ๋อนี่ครับที่มาของคำว่าสะพานธรรมชาติ เพื่อนๆมองข้างบนนะครับเพื่อนๆเห็นไหม มันจะมีสะพานหิน สามารถเดินอีกฝั่งไปหาอีกฝั่งหนึ่งโดยมีอุโมงค์ธรรมชาติส่องแสงลงมา นี่แหละครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์ สวยมาก บอกเลยว่าสวยมากครับ แลกด้วยความเหนื่อยแต่ขึ้นมาแล้ว คุ้มครับ นี่โถงนี้ใหญ่มากเลยนะฮะ โถงใหญ่มากนะมองจากคนก็รู้นะครับตัวเล็กนิดเดียว จากโถงสะพานธรรมชาติปุ๊บเราก็จะมาถึงพระที่นั่งแล้วนะครับ นี่เลย นะครับที่นี่เป็นเขตพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ รู้สึก ร่มรื่นชื่นใจมากครับเราเห็นพระที่นั่งแล้วนะครับ โอ้โถงนี้ใหญ่มากครับ ใหญ่มากๆ สวยมากๆครับ เดี๋ยวเราไปกราบขอพรท่านกัน เพราะว่าที่นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าเพราะว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก นะครับนี่บรรยากาศก่อนถึงก็ มีหินงอกหินย้อย เยอะมากครับ เยอะมาก ตอนนี้ก็เดินลงมาถึง โซนด้านล่างแล้วนะครับ ใช้เวลาทั้งหมดตั้งแต่ ด้านหน้าอุทยานนะครับมาถึงตรงนี้ผมเดินก็ พักถ่ายรูปบ้างถ่ายวิดีโอบ้างก็ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาทีตอนนี้ถึงพระตำหนักแล้วอยู่ด้านหลังนะครับ สวยมาก นะครับธรรมชาติสร้างสรรค์สวยมากครับเราขออนุญาตไป กราบสักการะขอพรก่อนนะครับตอนนี้ก็กราบสักการะขอพรท่านเสร็จแล้วก็ ให้ชมบรรยากาศนะครับนะผม นะฮะ ด้านบนจะมีแสงส่องผ่านทะลุภูเขาลงมาพอดีเลยนะฮะ ลงมาองค์ที่พระตำหนักเนาะ นะครับ พื้นที่ด้านในไม่สมควรเดินเข้าไปนะครับ มีรั้วกั้นอยู่ นะครับ ไปเดี๋ยวเรา ถึงเวลาขากลับครับ กราบขอพรเสร็จแล้วก็ขอ ให้สมความปรารถนา นะครับ ระหว่างทางขากลับที่เดินก็เริ่มสังเกตว่า มันยังมีหลายจุดเลยนะที่น้ำยังหยดอยู่ นะครับ อย่างตรงนี้ ตรงนี้ นะฮะน้ำยังหยดลงมาตลอด หยดมาจากด้านบนนะฮะ น้ำยังหยดตลอดนะฮะ พื้นหินยังแฉะอยู่ ตอนนี้เราก็เดินกลับมาได้ครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวยังไงก็ ลุยกันต่อ ถึงแล้วครับถึงทะเลแล้วเดินกลับลงมานะฮะคุ้มมากกับการเดินไปกลับไปสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้านบนนะฮะ นะฮะไปด้วยใจ ก็ต้องถึงครับ นะฮะขอแค่คุณมีใจ นะครับบอกเลยว่าชันมาก ขาไปใช้เวลาสี่สิบนาที ขากลับใช้ประมาณครึ่งชั่วโมงครับก็ ทางก็ ไม่ยากจนเกินไปเป็นลักษณะหิน วางซ้อนเป็นขั้นบันไดนะครับ นะครับแต่มันจะเป็นทางแบบขึ้นอย่างเดียวเลย นะครับ ก็แต่พอไปถึง ใกล้บริเวณจุดพระตำหนัก ด้านในแล้วบอกเลยว่าชื่นใจมากครับ ธรรมชาติสวย อุโมงค์ถ้ำ โดยเฉพาะ จุด สะพานหินธรรมชาติสวยมาก นะครับแล้วก็อากาศก็ไม่ร้อนนะครับระหว่างทางที่เดิน ก็ มีอุโมงค์ต้นไม้ตลอดทาง นะครับก็เดินไป ถ้าไม่รีบร้อนก็เดินไปแบบเรื่อยๆชิวๆนะครับไงก็ขอพร เรียบร้อยนะครับนะ อย่างที่ใจตั้งไว้ก็ ครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมาให้ได้ถ้ำพญาวันนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะฮะช่องรถโฟล์คสายชิล DIY วันนี้อาจจะมาแนวแปลกหน่อยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดียังไงขอตัวไปกินข้าวก่อนครับบ๊ายบายพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ